อีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบอย่างยิ่งอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงนะคะซึ่งก็ทำให้หญ้าทะเลเนี่ยตายไปเป็นจำนวนมากหญ้าทะเลในฝั่งอันดามันซึ่งก็เสื่อมโทรมมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ส่งสัญญาณมันรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่ปี 2565 ทำให้ผืนหญ้าทะเลไม่เพียงพอกับจำนวนพยูนในธรรมชาติค่ะดังนั้นก็ส่งผลต่อการลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
ค่ะเมื่อหญ้าทะเลนั้นขาดแคลนก็จะส่งผลต่อพยูนด้วยนะคะซึ่งนักวิจัยด้านหญ้าทะเลเนี่ยของมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีการเพาะเลี้ยงหญ้าทะเลมานานกว่า 15 ปีแล้วนะคะแต่ก็พบว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการเพาะเลี้ยงหญ้าคาทะเลนี้ได้นะคะโดยก็มีการมองว่าเมื่อมาเป็นอุปสรรคอย่างนี้แล้วก็อาจจะนำไปเพาะเลี้ยงเนี่ยไม่สำเร็จก็ได้ค่ะ การเพาะเลี้ยงหญ้าทะเลอยู่ในห้องปฏิบัติการการผลิตพืชชั้นสูงด้วยแสงเทียมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนคณะประมงศึกษาการขยายพันธุ์หญ้าทะเลมาตั้งแต่ปี 2553 ค่ะตอนนี้สามารถที่จะเร่งการแตกยอดของหญ้าคาทะเลหรือว่าหญ้าชะเงาใบยาวได้ถึง 300 ยอดต่อ 1 ต้นก็สูงกว่าการเติบโตในธรรมชาติที่ 3-4 ยอดต่อ 1 ต้นนะคะในรอบการเติบโต 24 เดือนก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของโลกและก็จดเป็นสิทธิบัตรเมื่อปี 2565 ค่ะแต่ความสำเร็จของทีมนักวิจัยก็ยังไม่สามารถนำไปปลูกทดแทนเพื่อที่จะฟื้นฟูสถานการณ์หญ้าทะเลที่เสื่อมโทรมในทะเลฝั่งอันดามันได้ค่ะ อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาประมงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้ทำงานวิจัยหญ้าทะเลก็บอกว่าหากสภาพแวดล้อมในทะเลการขึ้นลงของระดับน้ำอุณหภูมิน้ำทะเลจากวิกฤตทะเลเดือดการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2565 ยังไม่ทุเลาลง เมื่อนำต้นอ่อนของหญ้าทะเลเนี่ยไปปลูกเท่าไหร่ก็ตายหมดค่ะเช่นบริเวณรอบเกาะลิบงเกาะมุกจังหวัดตรังซึ่งเป็นแหล่งอาศัยหลักของพยูนแล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลอีกหลายชนิดด้วยแม้ว่าอดีตนั้นเคยมีหญ้าทะเลปกคลุมหนาแน่นกว่า 33,000 ไร่ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียง 5% ของพื้นที่เท่านั้นค่ะ
พยูน1ตัวกินหญ้าทะเลวันละ50กิโลกรัมสด นะเรามีพยูนอยู่200ตัว200กว่าตัวนะคะตอนนี้ก็จะมีตายไปบ้างแล้วเราตีไปง่ายๆว่าเรามีอยู่200ตัวมันกินหญ้าทะเลทีหนึ่งนะหลายตันต่อวันนะคะถ้าเราเอาหญ้าที่เราเพาะเลี้ยงเป็นต้นเล็กๆนะไปปลูก นะมันก็จะทำให้คือเราปลูกไม่ทันพยูนกินเอาอย่างนี้เราใช้คำพูดง่ายๆเราไม่สามารถปลูกหญ้าทะเลให้ทันพยูนกินได้อย่างที่หนึ่งนะคะอย่างที่สองด้วยเหตุการณ์เรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆตอนนี้ทำให้ลักษณะของหญ้าทะเลหรือว่าพื้นที่หญ้าทะเลในเขตอันดามันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะคือมันตายลงเยอะมากอาจจะเหลืออยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาต้นหญ้าไปปลูก เราจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นที่ที่เราปลูกต่อให้มันเคยมีหญ้าทะเลอยู่แล้วเนี่ย พื้นที่นั้นยังเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่หรือไม่
อาจารย์ชัชลีก็ยอมรับนะคะว่าผลกระทบจากวิกฤตโลกร้อน ทะเลเดือดที่พะยูนสัตว์ป่าคุ้มครองใกล้สูญพันธุ์ของไทยกำลังลดจำนวนลง จากการอดอาหารและก็ต้องอพยพ เผชิญอันตรายค่ะก็เป็นเรื่องที่สายเกินแก้นะคะทำได้เพียงแค่ตั้งรับเท่านั้น ซึ่งหญ้าทะเลก็มีความอ่อนไหวง่าย แล้วก็เติบโตช้ามากค่ะ
คือณตอนนี้มันช้ามากช้าเกินไปอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องยอม คือธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำไล่หลังหรือทำตามไปขนาดเราเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาตั้งแต่ ก่อนล่วงหน้านี้ตั้งเกือบ15 ปีนะคะณตอนนี้ความคืบหน้ามันยังไม่ทันกับสิ่งที่วิกฤตที่มันเกิดขึ้นภายในปี2ปีนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองว่าน่าจะทำในฐานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะชุมชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ควรจะทำก็คือดูแลพื้นที่เรื่องของขยะเรื่องของการรบกวนต่างๆให้น้อยที่สุดก่อนนะคะแล้วค่อยประเมินดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความเหมาะสมในการที่จะพัฒนาฟื้นฟูขึ้นมาไหมบางทีเนี่ยในบางพื้นที่เราอาจจะไม่ต้องเข้าไปทำอะไรเลยก็ได้
หญ้าคาทะเลหรือหญ้าชะเงาใบยาวเป็นหนึ่งใน3ชนิดนะคะที่ทีมนักวิจัยคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังเร่งเพาะให้ได้จำนวนมากที่สุดค่ะมีต้นอ่อนหลายต้นนะคะที่ลงแปลงปลูกแล้วในพื้นที่ทดลองกับสภาพน้ำทะเลจริงขณะที่พื้นที่ปลูกหญ้าทะเลตามธรรมชาติกำลังเก็บตัวอย่างทั้งฝั่งอ่าวไทย 157 แห่งและอันดามัน 436 แห่งเพื่อหาพื้นที่เหมาะสมค่ะก็ยอมรับว่าโครงการปลูกหญ้าทะเลที่ผ่านมาไม่มีโครงการไหนรายงานความสำเร็จว่าพบการขยายพื้นที่นอกจากการเติบโตโดยธรรมชาติค่ะ